Chulalongkorn University ขอเชิญท่านชมงานจุฬาวิชาการ ห้าห้า
ซี ยู Lifestyle อยากเรียนจุฬาเชิญมาที่นี่
เราขนกันมาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน มาช่วยกันแนะแนวการเรียน การสอบ ตอบทุกคำถามชีวิตในรั้วจุฬา
ชมเมืองแห่งศาสตร์ทั้งห้า เมืองวิทยาศาสตร์สุขภาพ
เมืองวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เมืองสังคมศาสตร์
เมืองมนุษยศาสตร์
เมืองสหสาขาวิชา
อย่าพลาด นิทรรศการแสดงผลงานตามแนวพระราชดำรัสและพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สิบสี่ถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ที่ Chulalongkorn University จุฬาวิชาการ สองห้าห้าห้า เสาหลักแห่งปัญญา สืบราชมรรคา พัฒนาแผ่นดิน